สนับสนุนโดย ลอตเตอรี่ พลัส ชุดใหญ่ โอนไว จัดเต็ม
เอ้ยเสร็จงานแล้วที <laughs> เฮ้ยตาม
ครับ
พี่ฝากเช็คของด้วยนะ
ได้ครับพี่
โอเค เอ๊ะทำไมไม่รับสายนะ ฮัลโหล สวัสดีครับผมบอยจากบริษัทกำจัดปลวกนะครับ พอดีเดือนนี้ ครบกำหนดฉีดปลวก ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ พี่นุช สะดวกหรือเปล่าครับ นัดวันเวลามาได้เลยครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลครับยังอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย ฮัลโหล
ได้ค่ะ พรุ่งนี้เช้าเข้ามาได้เลย
โอเคครับถ้างั้นพรุ่งนี้ช่วงสิบเอ็ดโมงผมเข้าไปกำจัดปลวกนะครับ
ถ้าเข้ามาแล้ว ก็โทรหาพี่อีกทีนึงแล้วกันนะ
ครับผมครับโอเคครับพี่
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ เอ้ยพรุ่งนี้มีงานอีกละ เออ
ความรู้สึกที่อยากจะส่งต่อให้ใครสักคนผ่านคำพูด คำพูดที่ถูกขีดเขียนผ่านทางลายมือ ไร้ซึ่งเสียง ไร้ซึ่งสีหน้า ไร้ซึ่งอารมณ์ มีเพียงตัวหนังสือ ที่ระบุไว้ในกระดาษแผ่นสีขาว
บ้านนี้อะพี่
ไป โอ้ย เฮ้ย ตาม บ้านหลังนี้หรือเปล่าวะเนี่ย
หลังนี้อะพี่ผมจำได้
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมบอยจากบริษัทกำจัดปลวกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าบ้านแล้วครับ ช่วยเปิดประตูให้ผมหน่อยครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
อีกแล้วเหรอพี่
ฮัลโหล มีใครอยู่ที่บ้านหรือเปล่าครับ
เข้ามาได้เลยนะ ประตูไม่ได้ล็อก พี่อยู่ชั้นสองในห้องนอน กำลังแต่งตัวอยู่
ครับครับ โอเคครับ
ตามสบายเลยนะ ถ้าเสร็จแล้วก็ปิดประตูบ้านให้ด้วย
ครับผมครับ เฮ้ยตาม เจ้าของบ้านบอกให้เราเข้าไปเลยประตูไม่ได้ล็อกว่ะ
พี่บอย สัญญาณเขาไม่ดีวะพี่ มันจะตอบพี่แต่ละคำเนี่ย นานจัด
กูจะรู้ได้ไงวะเนี่ย ไปเถอะ ช่วยกันขนของดีกว่าวะ
ครับ
เข้าไป
เป็นไหมเนี่ย
เปิดดิ
โอ้โห
เออ ไปไอ้ตาม เราไปทำงานที่เรารักกันดีกว่า
ครับพี่
ไป เอ้ย
พี่บอย ผมว่าเราซวยแล้วอะพี่
ซวยอะไรวะ
เออ เหมือนน้ำยาจะไม่พออะพี่
ดูดิเหลือเท่าไหร่วะ เหลือแค่เนี้ย
ครับ
ไปไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่อ่ะเอาที่เหลือเนี้ย ไปกำจัดปลวกที่ชั้นสองแล้วกัน ส่วนเองอ่ะรีบกลับไปที่ออฟฟิศไปเอาน้ำยาที่เหลือในออฟฟิศมาเลย โอเคป่ะ
โอ้พี่ เวลานี้เนี่ยนะ รถติดจัดเลยพี่
เฮ้ยไปเถอะรีบไปรีบมา เนี่ยถ้ามาถึงแล้วเองก็ทำชั้นล่างเลยโอเค
ครับ อืม โอ้ยเพิ่งมาแท้
เอออย่าบ่นไปไป
ๆไปอีกแล้วไปอีกแล้ว โอ้ย
สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ อืม เฮ้ย ตาม ตามหรือเปล่าวะ ตาม ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่บอย ผมจะถึงออฟฟิศแล้วเนี่ย แต่ผมจำไม่ได้ว่ะพี่ว่าน้ำยามเก็บไว้ตรงไหน
เอ้า ก็อยู่ตรงชั้นวางแถวสองไง ไอ้ตรงลังนั่นไง
อ๋อ โอเคครับพี่
เออ แค่นี้นะ อ้าวพี่นุช สวัสดีครับ วันนี้รบกวนพี่หน่อยนะครับ ว่าไงตาม
โหพี่เส้นพระรามสองรถแม่งโคตรติดเลยพี่ ว่าแต่พี่อยากกินอะไรไหม เดี๋ยวผมซื้อให้
เอองั้น พี่เอาข้าวมันไก่แล้วกัน
โอเคโอเคพี่ได้เดี๋ยวผมแวะซื้อให้
รีบรีบมาหน่อยแล้วกัน
ได้พี่ได้
อืม
เฮ้ยหมอไซค์
โอ้ย โอ้ยเสร็จสักที โอ้ยเมื่อยเลย พี่นุช พี่นุช เออ พอดีผมทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่นุช ให้ผมเข้าไปทำ ในห้องพี่นุชไหมครับ พี่นุช พี่นุช เอออืม งั้นผมไม่รบกวนพี่แล้วนะ ผมขอตัวกลับก่อนพี่ มาได้ไง เฮ้ย เอ้า
โอ้ย กว่าจะถึง อ้าวพี่ กว่าจะถึงเนี่ย รถโคตรติดเลยพี่ นี่ข้าวมันไก่
โหยตาม หัวเองจะมาพี่ก็ฉีดปลวกเสร็จหมดทั้งหลังแล้วเนี่ย เนี่ยหมดละ
เอ้า น้ำยาพอพี่
เออพอดีวะ
งั้นไปครับพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่โทรหาพี่นุชเจ้าของบ้านก่อน
ได้ครับ
เอ๊ะ ทำไมไม่รับสายวะเนี่ย เอ๊ะ หรือว่ากำลังเข้าห้องน้ำอยู่วะ เฮ้ย
พี่ พี่บอย ผมว่า เราปิดประตูดีกว่า แล้วก็กลับกันเลย ทำงานเสร็จแล้วนี่พี่
เออ งั้น เราไปบอกรปภข้างหน้าแล้วกันว่า ให้ติดต่อเจ้าของบ้าน ว่าเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะได้รู้
โอเคพี่
เฮ้ย โอ้
อ้าว
เจ้าของบ้านโทรมาพอดีเลย ฮัลโหล สวัสดีครับพี่นุช
ฮัลโหลค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ครับพี่เสร็จแล้วครับ เออพี่เมื่อกี้อ่ะผมโทรหาพี่พี่ก็ไม่รับสายอ่ะ พี่มีปัญหาอะไรเปล่าครับพี่ พี่ มีอะไรให้ผมช่วยบอกได้นะครับ
น้องบอย พี่มีธุระอะไรอย่างหนึ่ง ให้ทำหน่อย
ธุระ ธุระอะไรครับพี่
บนโต๊ะหน้าห้องพี่ จะมีซองจดหมายฉบับหนึ่ง ช่วยไปส่งให้พี่หน่อยนะ แล้วเดี๋ยวค่าส่งอ่ะ ก็รวมบิลเอา
ได้ครับพี่ได้ได้ได้
ขอบคุณค่ะ
ครับ เอพี่นุชเจ้าของบ้าน บอกให้พี่เอาจดหมายไปส่งให้แกหน่อย
จดหมายอะไรพี่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน งั้นเดี๋ยวพี่เอาจดหมายข้างในบ้านก่อนแล้วกัน โอเคนะ
งั้นพี่เอาของมาเดี๋ยวผมเก็บให้
เออขอบคุณมากว่ะพี่ ขอบใจเว้ย
เดินแหวกโต๊ะเลคเชอร์เข้าไปแล้วก็ไปปิดขณะที่กำลังจะปิด สวิตช์ไฟอยู่นั้นได้ยินเสียงเดินอยู่หน้าระเบียงหลังห้องหน้าห้อง
ไหนจดหมายอะไรพี่
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะตาม สงสัย ของลูกชายครับมั้ง นามสกุลเดียวกันเลย
อืม
ดูดิ
อ๋อ งั้นเอางี้พี่ พี่ไปส่งเองนะ เดี๋ยวผมอะแยกไปทำงานอีกที่หนึ่ง
อืมก็ได้ว่ะ งั้นไปเถอะไป โอ้ย ฮัลโหลสวัสดีครับผมบอยบริษัทกำจัดปลวกครับผม
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจโทธวัชชัยเพชรผลนะครับ รองสารวัตรสอบสวนสภ.ภักดีสุวรรณ อ่าขอเรียนสายกับคุณสุภชัยหน่อยครับ
ครับ ผม สุภชัยครับ
อ่าทางตำรวจอยากจะเรียนเชิญคุณสุภชัยมาสอบปากคำตามหมายเรียกอะครับ ในวันที่ ห้า กรกฎาคมครับ เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น อ่าที่สภ.ภักดีสุวรรณนะครับ
หมายเรียก
ไม่ทราบว่าคุณสุภชัยสะดวกมาไหมครับ
หมายเรียกอะไรครับ
เอ่อใช่คุณสุภชัยป่ะครับ
ครับใช่ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ เชิญนั่งก่อนครับ
ครับ เออแล้ว คุณ
เอ่อไม่ทราบว่าคุณสุภชัยได้ส่งจดหมายฉบับนี้ไหมครับ
ใช่ครับ ผมเป็นคนส่งจดหมายฉบับนี้เอง แล้ว มีอะไรเหรอครับ
ผมคือลูกชายของเจ้าของจดหมายฉบับนี้ และชื่อที่จ่าหน้าซอง ก็คือชื่อของผมเองครับ
แล้ว อืมมันเกิดอะไรขึ้นกับจดหมายครับ
คือ คุณสุภชัยลองอ่านจดหมายฉบับนี้ดูนะครับ
ครับครับ
ถึงน็อต วันนี้เป็นวันที่แม่ตื่นเช้ากว่าปกติ ทุกครั้งที่แม่ลุกขึ้นจากเตียง แม่รู้สึกเหมือน ร่างกายมันหนักขึ้นทุกวันทุกวัน ทั้งที่มือของแม่ ปลายเท้าของแม่ น้ำเสียงของแม่ มันแทบจะแห้งเหมือนกับกิ่งไม้ แม่ขอโทษนะน็อต แม่มองไม่เห็นเป้าหมายของชีวิตแล้ว ทุกวันนี้ แม่เพียงแค่ตื่นมาเปลี่ยนดอกไม้ในแจกัน ทำความสะอาดบ้าน เท่าที่แม่จะทำไหว แม่อยากให้บ้านของเรา ในทุกๆวันมันน่าอยู่ เพื่อรอวันที่น็อตจะกลับมา แม่รู้ว่าน็อต มีเรื่องต้องรับผิดชอบ แม่รู้ว่าน็อตเหนื่อย แม่ไม่อยากเป็นภาระของใครแล้วลูก น็อต แม่ให้คนมาฉีดปลวกบ้านเราแล้วนะ ตามที่น็อตบอกไว้ หลังจากนี้ สิ่งที่แม่มี แม่ยกให้น็อตและครอบครัวของน็อตหมดเลยนะลูก น็อต แม่ขอโทษนะ ร่างกายแม่ไม่ไหวแล้วจริงๆ แม่รักน็อตมากนะ
แม่ของผมท่านป่วยนะครับ
ฮะ
ท่านมีหลายโรครุมเร้า ท่านคงทรมานทนไม่ไหวแล้วครับ พอผมได้รับจดหมายฉบับนี้ ผมก็รีบกลับบ้านทันที แต่มันก็ไม่ทันครับ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับ แล้ว แม่ของคุณเสียตอนไหนครับเนี่ย
หลังจากที่คุณคณพจน์อ่ะได้รับจดหมายฉบับนี้ แกก็กลับมาบ้าน แล้วก็โทรเรียกรถพยาบาล
ใช่ครับ
แต่ทางโรงพยาบาลที่ชันสูตรอ่ะพบว่าผู้เสียชีวิตอ่ะ เสียชีวิตมาก่อนที่คุณจะส่งจดหมายฉบับนี้สองวัน
ฮะ มันเป็นไปได้เหรอครับเนี่ย ใช่เหรอ ในเมื่อสองวันก่อนผมยังเจอและได้คุยกับแม่ของคุณอยู่เลย
แม่ของผมท่านเสียไปก่อนหน้านั้นจริงๆครับ
การจากลาเป็นกฎบังคับของชีวิตที่เราทุกคนต่างต้องพบเจอ เมื่อเอ่ยคำล่ำลาออกมา มันเปรียบเสมือนกับการเตรียมตัว เตรียมตัวที่จะพบกับการจากลา เตรียมตัวที่จะเดินหน้าต่อไป